เกี่ยวกับเรื่องคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนะครับ เป็นโจทย์ง่ายๆนะ ฟังชื่อก็ตามชื่อเลยนะครับว่านิ่งมันก็จะไม่พลิกแพลงอะไรไปมากมากมายนะครับ ดูกันจะๆนิ่งๆกันไปเลยนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าเชือกยาวหนึ่งเมตร ปลายข้างหนึ่งถูกตรึง ปลายข้างหนึ่งติดกับเครื่องสั่นที่สั่นในแนวตั้งฉากกับเครื่องกับเส้นเชือก และสั่นด้วยความถี่ แปดสิบ เฮิรตซ์ ถ้าจะเกิดขึ้นนิ่งนะครับ มีแอนติโนดนะครับ หรือว่าปฏิบัติเนี่ยสี่แห่ง อัตราเร็วของคลื่นในเส้นเชือกเป็นเท่าไหร่นะครับ ดูตามรูปเลยนะฮะว่าตรงไหนมันเป็นแลมด้านะฮะ เราแบ่งแยกมาดูนะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เรียกว่าเป็นสองลูปนะครับ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะฮะว่าพูดถึงตรงไหนนะฮะ ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ที่วาดให้ดูตรงนี้เป็นสองลูปครับสองลูปเนี่ยนะ ดูให้ดีๆนะฮะว่ามันคือหนึ่งแลมด้านะลักษณะนี้นะครับ เพราะนั้นเขียนให้ดูนะฮะนี่คือหนึ่งแลมด้าเพราะนั้นสองแลมด้าคือที่เราเห็นนะฮะมีทั้งหมดนะฮะกี่ลูปนะฮะนับดูนะครับหนึ่งลูปสองลูปสามลูปสี่ลูปโอเคสี่ลูปนี้ได้สองแลมด้านะครับ ซึ่งสองแลมด้ายาวนะครับหนึ่งเมตร เพราะนั้นแลมด้าเดียวครับยาว ศูนย์จุดห้า เมตร ครึ่งเมตรนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพราะนั้นเราได้มาว่าแลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ จากสมการว่า v เท่ากับ f แลมด้านะครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจก็คืออัตราเร็วใช่ไหมครับ ก็คือ v ความถี่เขาบอกมาครับ แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความยาวคลื่นครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นตอบว่า สี่สิบ เมตรต่อวินาที เสร็จแล้วครับคลื่นนิ่งก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะเก็บแต้มนะครับ ในเรื่องของคลื่นนิ่งได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ